สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวสินค้า OKER รุ่น K43 RGB นะครับ สินค้าตัวนี้จะเป็นคีย์บอร์ดแท้นะครับ RGB แท้ก็คือว่าไฟจะปุ่มเดียวจะเปลี่ยนไฟ7สีนะครับ คีย์บอร์ดตัวนี้เราลงชั่งน้ำหนักไว้ก่อนนะครับ น้ำหนัก 1 กิโลนะครับ ครับผม1กิโล น้ำหนักค่อนข้างใช้ได้นะครับ ใช้ดีเลย ตรงนี้ ในคีย์บอร์ดข้างๆ เราสังเกตว่าจะมีไฟสีสันนะครับ ไฟสีสัน สีด้านไหนครับผม สีด้านไหนครับ คีย์บอร์ดตัวนี้ VTT เปลี่ยนสีนะครับ เขาทั้งหมดมี 14 หมุดนะครับ วิธีที่เปลี่ยนสีก็คือว่ากดปุ่มฟังก์ชันครับผม และ F9 ครับ พร้อมกัน คราวนี้ จะเปลี่ยนหมวด ไฟสีครับผม และทุกหมวดเขาจะปรับได้7สีด้วยนะครับ วิธีที่ปรับสีก็คือว่าฟังก์ชันและลง หรือว่าขึ้นไปนะครับ และเปลี่ยนสีเราลง ดูนะครับ คราวนี้ แบบนี้นะครับ ฟังก์ชันลง 2 สี 3 4 5 6 7 7สีทั้งหมดนะครับ นี่สีสันโอเคครับผม และคีย์บอร์ดตัวนี้พิเศษที่ว่าด้านข้าง เขาจะเป็นมีปุ่มหมุนนะครับ ปุ่มด้านนี้เกี่ยวกับปรับเสียงนะครับ ปรับเสียงจากคีย์บอร์ดได้เลยครับผม และ สามารถ เซตปุ่มพิเศษไฟพิเศษได้ 5 ฟังก์ชันนะครับผม คีย์บอร์ดตัวนี้เขาจะเป็น blue switch นะครับ นี่นะครับ blue switch เปลี่ยนปุ่มได้ด้วยครับผม วันนี้เราสามารถปรับ ความเร็ว กับสีสันได้ด้วย วิธีที่ปรับก็คือว่าปรับจากตรงนี้ด้วยครับ ฟังก์ชันนะครับ แล้วก็ปุ่ม หมายเลขบวกนะครับที่จะเร็วขึ้น ถ้าจะช้าลงก็คือว่าฟังก์ชันแล้วก็หมายเลขลบครับผม จะช้าลงครับผม โอเคเรียบร้อยนะครับขอบคุณมากครับ